สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา Tea Time วันนี้มาจะมาแบบเร็วๆ และไปเร็วๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้มารีวิวนะจ๊ะ แต่จะมาแกะกล่อง เปิดของที่เพิ่งได้มาใหม่ และของที่เราจะมาแกะวันนี้แน่นอนค่ะยังคงเป็นน้ำหอมเราจะมา unbox ตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้ำหอม miniature ก็คือขวดจิ๋วขวดเล็กๆ เป็นคอลเลกชันของ Louis Vuitton เป็นคอลเลกชันของผู้หญิงมีทั้งหมด เจ็ด ขวด จริงๆ ที่บอกโดเขาก็มีร้าน Louis Vuitton ขายนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ซื้อรู้สึกว่าเขาบริการไม่ดีไปที่ปารีสพอๆกันค่ะ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะได้รับการอบรมหรือว่า เรียนจากโรงเรียนบริการโรงเรียนเดียวกันนะคะ อันนี้ข้ามไปนี่เป็นความแกะมาก็เป็นกระดาษนะคะ มาเฟิบของที่อยู่ข้างในกล่องเราทิ้งไปนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นลักษณะกล่องกลมๆ แข็งแรงพอสมควรเขียนไว้ว่า Les Parfums Louis Vuitton ก็ข้างบนเป็นขอบทองทองเปิด หมุนไม่มีตรงสติกเกอร์นะคะ เปิดออกมาฟึบนี่เลยค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด กลิ่นข้างใน เจ็ด สี สีเขาสวยพอสมควรเลยนะ ดูสีแบบเหมือนขนมมากเลย น่าทานมาก แล้วก็ ออกมาปุ๊บ เป็นขวดกลมๆ เรียบๆ เป็นฝาจุกสีดำ มีตัว แอล วี อยู่ ข้างบน เห็นไหมเอ่ย แอล วี แบบนี้ แต่ละขวดบรรจุมาในขนาด สิบ มิลลิลิตร ก็คือเขาเป็นบอกว่า Découvert set จากตัวแรกเลยนะคะ เราเข้าใจตรงกันนะคะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวนะคะ เอามา unbox ให้ดู ถ้าสนใจอยากให้มารีวิวตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำต่อให้ที่ช่อง YouTube ถ้าใครยังไม่ได้ตามตามได้นะจ๊ะที่ YouTube ชื่อ Teatime Diary by bee waleethong ค่ะ ขวดแรกเลยนะคะ ชื่อว่า Rose des Vents กุหลาบแห่งสายลม สายลมแห่งกุหลาบอะไรประมาณนี้ค่ะ Des Vents แปลว่า สายลม อันนี้เป็นสีทองทองหน่อยชื่อ étoile filante ดาวตก เขาบอกว่า étoile filante เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด จริงๆที่บีอยากได้บีอยากได้อีกเซตหนึ่ง แต่พอดีเขาไม่มีในร้านเขาก็เลยขายเซตนี้มาให้เราอันนี้ก็บ้าจี้ซื้อมาด้วยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้แหละค่ะคุณ แล้วก็ไปดมมาเราชอบอีกอันหนึ่งมากกว่านะ นอกเรื่องอีกแล้วนะ ต่อมา Cœur Battant ออกสีชมพูชมพู หัวใจเต้น ตึกตักตึกตักไม่รู้เต้นไปหาใครด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ก็ออกแนวแนวชมพูอีกเหมือนกัน Attrape Rêve จับความฝันประมาณนี้ค่ะ อันนี้ออกแนวแนวหน่อยชื่อ Matière Noire Matière แบบว่าเป็นชิ้นงานเป็นผลิตเป็นเนื้อสัมผัส สีดำดำ เดี๋ยวไปหาชื่อที่มันเท่กว่านี้มาแปลให้ละกันนะ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะคะ ก็เปิดมาพร้อมๆคุณนี่ละค่ะ ต่อมาค่ะ Le jour se lève เช้าวันใหม่ สีใสๆ อันนี้เราชอบสีเขามากเลยตัวนี้สีออกม่วงๆอ่อนๆ เออ absence เออ absence คือชั่วโมงที่ไม่อยู่ ชั่วโมงที่ absent ชั่วโมงที่ไม่ว่าง เออ ชั่วโมงที่ไม่ทำงานประมาณนี้ค่ะ แล้วครบแล้วเจ็ดกลิ่นเจ็ดสี น่ารักดีเหมือนกันนะ ราคาเราไม่ได้บอกราคาไว้เพราะว่าเข้าใจว่าแต่ละที่มันอาจจะราคาไม่เหมือนกัน ถ้าให้เทียบดู สิบมิลลิลิตร เรารู้สึกว่าถ้าหารเป็นจำนวนขวดแล้ว แปดตกเกือบ สี่สิบ ยู เรารู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ราคาค่อนข้างสูง สูงกว่า Hermes อีกนะ ก็ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะ คือราคาค่อนข้างสูงสำหรับกลิ่น ถ้าจะพูดถึงเรื่องกลิ่นเดี๋ยวมา deep review อีกทีนึง แต่ว่าบีดมเขาก่อน คือตอนที่ไปซื้อเขาก็ให้ tester มาดมเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะให้บีซื้อแค่น้ำหอมเงี้ย อาจจะไม่ใช่ที่สุด แต่ว่าคอลเลกชันมันน่าเก็บนะ คือแบบขวดเล็กๆ น่ารักอย่างนี้ ก็เนี่ยค่ะ Les Parfums Louis Vuitton ใครอยากมาให้ deep review กลิ่นไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย